สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Brookhaven กัน แต่วันนี้มันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้กลับมาตรงเกาะเดิมที่ผมเคยไปเต้นกับ อามิดาในคลิป นั้นทุกคนอาจจะดูแล้วเนาะ คลิปเยอะจังวะ คลิปโคตรเยอะเลยเอ้ยเลือก เรียนผ่านเออคลิปเนี้ย
บอกแต่บอกยายเจี๊ยบ
นั่นก็คือผมมีรูปอยู่ ซึ่งก็เป็นรูป นี้แหละ รูปนี้แหละทุกคน เป็นรูปนี้ นี่นี่ รูปไหนวะ เนี่ยรูปนี้ นี่ รูปนี้แหละ เป็นรูปนี้เลย นะ อ่า แล้ววันนี้ผมก็สงสัยว่า ถ้าผมเข้าไปในเกมแล้วผมกลับมาเต้นต่อมันจะเป็นไงไปดู นั่นแหละ ผมก็สงสัย เห็นปะ งั้นได้เวลา ไปเกาะ มาถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะแล้วนะ อยู่นี่เลย อืม นี่ มา แล้ววันนี้ผมก็ จะสร้างบ้านที่เกาะไหม ลองไม่ลองก็ต้องลองอะทุกคน มาละ โอเค นี่บ้านผมอยู่นี่แล้ว มาต่อไปผมก็ จะมาเต้นอัดวิดีโอไปด้วย เหมือนเดิมนะสาม สองหนึ่ง เหี้ยลงไม่ได้ แล้วผมจะเอามาทำไมวะเนี่ย ลงไม่ได้โอ้ งั้นวันนี้ผมเอามาตกแต่งบ้านแล้วนะ ตกแต่งหน่อย เคจัดกล้องหน่อยกล้องอยู่ไหนวะ มีกล้องไหมมีกล้องสองทางไกลไหม กล้อง อันนี้ปืนกล้องอยู่นะเนี่ย ไหนวะกล้อง ลองเพลงก่อน อ่า แบบนี้เลย ต่อไปนะผมต้อง ต่อไป เล่นแบบนี้เลย ที่ ถึงที่นี่แล้วมันก็ต้องจัด ของอย่างอันนี้ แป๊บเดียวมีคนเดินมาเห็น ผมตกแต่ง เพื่อความแบบ อยากเล่นเกมผมต้องเตรียมของมา ซึ่งก็คือ นั่นก็คือ คอม อืมเรามาเล่นคอม เล่นคอมหน่อย ต้องแต่งตัว เฮ้ยแต่งตัว ให้เหมือนตอนนั้นหน่อย ตัวเขียวเท่าไหร่วะ เออเท่านี้แหละโอเค หมวก เสื้อไม่ใช่ประมาณนี้ไม่มีอันนี้ ต้องทำแบบนี้ เป็นไรวะเนี่ย โอเคต่อไปนะผมต้องเริ่มจาก เปลี่ยนเสื้อนั่นก็คือเสื้อนี้นั่นเอง ส่วนกางเกงนะผมจำได้เอาเป็นกางเกงนี้ และผมนะฮะผมต้อง เป็นผมอันนี้นะ อ่ะ แล้วก็แค่นี้ ดูจากคลิปละ งั้นก็ถ่ายเลยปะ
Guess you thought it was don't you in the party, I can do this all week. We dance until the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy. Don't you in the party, I can do this all week. We dance until the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy.
เสร็จเรียบร้อยฮะ โอ้โห งั้นวันนี้ผมจะมานอนที่นี่เลยอะ นอน นอนแบบค้างเลย นอนค้างที่นี่เลย นะ ผมก็จะนอน ผมต้องนอนนะเว้ย ผมอยากนอนผมก็ต้องนอน นอนนี่ก็สำหรับวันนี้ก็ บาบาบา บาย